ร้านค้าพอดีเป็นตะแพงพี่น้อง
ไปเลยบ่ เอาไป ได้เปิดไป บรรยากาศบ้านทงพี่น้องบรรยากาศบ้านทง ได้เลย คุกเจ๊กค่ะ แทงเลยเออ
แล้วเซ
เอาไปตายเนาะ
พูดข้างหลังพูด
ที่พูด ตะกะแตนตะกะแตนยองโยออกล่าแล้ว มาลายอยู่นี่น่ะ ประสูตร
แล้วมันน้อง ค่ะ คือมาถามตอนนี้เนาะเดี๋ยวสิอธิบายให้เพิ่นฟังก็ว่าเบอร์นี้เป็นเป็นต้นเลยพี่น้องไอ้นี่ต้นนี้แหละ
เอาหนาแล้วนี่
ใบยังนี่
อันนี้เป็นต้นเอิ้นว่าต้นนั่น ต้นเลยวะ
เบอร์ขี้เล็ก
บ่
หืม
หวานได้
หวานบ่
หวาน
ให้ให้ให้มันสิ
เอา ให้
ซีเบิ่ง
บอกป้อมที่เบิ่งไป เรียกโกยพอกินอยู่
หวานอะไรติ
หวานกูเท่ามากเลยใบเข่า
อืม
อืม
หวานนี่ยังแบบนี้อู้จะเปรี้ยวปาก
หวานบ่
เอาเลยเนาะ
มันใช่ติบเข้าอยู่อ่ะ
หอมมึงดูเฮ้ย แห่งคักแล้วติด
สบายดีสบายดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมาพบพ้อกับช่องสาวเดือน พาชิ้งคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ที่บ้านนาปอดเมืองจำพรเว้ย ขอโทษขออภัยนะพี่น้องไอ้ว่าผิดเมืองอาจสะพร นี่ก็มาหลิ้นนาลุงเพิ่นนากะ อ่ะคือสิแม่นเปลี่ยนบรรยากาศใหม่อีกอืม
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
อากาศ น้ำก้อนจนแดง ขี้พูด
ออกมาอย่างนี้
โอ้โหม่วงพวก นั่งเลยธรรมดาเลยนะนั่งธรรมชาติ
สบายดีสบายดี
สบายดี มื้อนี้มายังมื้อนี้
คุณ มานี่มานี่มากินปลามานี่
บอกดู บอกดู
มื้อนี้มากินป่าพี่น้องจักมันสิได้หรือบ่ได้หาเฮาก็ไปลุ้นน้ำเดียวเนี่ยพี่น้องเอ้ย
มัน น้ำก้อน
เออผู้ดี
น้ำก้อนซื้อมาแต่บ้านสี่พันก็เหลือฟรีแล้ว
น้องหนุงมายามแต่เซโน่พุ่นละ มาหาบ่าวผู้ไทยสองผู้ไทยล้วนๆเนาะเดี๋ยวติดตามน้ำทั้งสอง น้องเดือนน้ำโอ้ยเนาะ
สาวเดิน
น้ำแดงลงหมดเลยละ
เอามาก่อนเด้อ
ล้างไม้ล้างไม้ให้
มาก่อนเด้อนี่ถือถือก่อน
เดี๋ยวไปซื้อน้ำล้างไม้ก็เป็น
ป้า ด
ช่องบ่าวผู้ไทยล้วนๆก็ก่อน
ไปถ่ายก่อนเด้อ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปล้างน้ำแข็งไม้กัน
มันมียังน้ำนี่เอาไปได้บ่คือบ่เอาไปก็ได้
ทั่วไปก็ได้นะฮะ เดี๋ยวไปซื้อน้ำล้าง
ไปนั่งอยู่ห่มม่วงถ่าผู้น้องเพื่อนพี่น้อง
ให้ลุงเจ้าทำแน่
ไปหาลุงก่อน ห่มเย็นเย็นนะห่มไม้นี่ห่มมะขามห่มมะม่วงพี่น้อง
สองวันได้ ก็ปลาหักกันดังไฟก่อนเอาอีกด้วย อันนี้ก็อันนี้ก็ของแก้ข้าวเนาะของแก้ข้าว
บ่แม่นเนาะน้องนี่บ่แม่นเนาะ
โมเมนต์บ่น้องนี่
เดี๋ยวจักเป็นประจำ
เป๊ปซี่อันนี้ ป้าลุงแซงรถใหญ่กี่นี่ คักขนาดนะ
ให้ลุงให้ลุง
สบายดีลุงสบายดี
ให้ให้บอกให้ลุงเว้าดูว่า
สบายดีอันนี้มาหาแม่ละมาหากินปลานะนะน้ำลึกเถอะนะเบิ่งดู
บ้านยังอยู่ทางนี้
อันนี้บ้านนาปอดบ้านนาปอดคือกัน
อ๋อ นำกันเลิกคักเนาะนำกันเนาะ
ปอดใต้ มันสิเย็นอยู่แต่เบิ่งเนี่ยมันสิเย็นอยู่
อืมคือคืออยากมีเหิบในนิดนึงเนาะ
อ่า
มีเหิบเขียน
สาเดือนเมื่อนี้กับพาสาเดือนขึ้นมาบ้านบ้านปู่เนาะบ้านปู่ มากินปลาธรรมชาติเราว่าเลิกจะได้น้องก็ได้ รีบคอพุ่น มาลุ้นกันว่าสิได้หลายบ่หรือได้น้อย
บ่น้องนี่เลิกเติบรีบหัวหัวเด้หัวยัง รีบหัวเข้าบ่
มา มามาลุ้นนำกันตอนตอนเฮาได้ปลา
หรือหัว
เบิ่งรอบ่งคามตัวนี้ก่อนเบิ่ง
มะขาม
เที่ยว เที่ยวได้บ่
อืม
หืม
หวานได้
หวานบ่
หวาน
ให้ให้ให้เพิ่นสิ
เอา ให้
ชิมเบิ่ง
ป้อมที่เบิ่งมาดิเรียกคนพอกินอยู่
หวานอะไรสิ
หวานกูเท่ามากเลยใบเข่า
อืม
อืม
หวานนี่ยังอยู่แต่นี่ตู้จะเปรี้ยวปาก
หวานบ่
เอาเลยเนาะ
น้ำน้ำนองกะเลิกเนาะน้ำนองกันเนาะ
น้ำน้องก็เลิกเพียงคอผม น่ะ
โอเค
คอแข็งเพียงคอแข็ง
มาเริ่มน้องกันว่าสิได้หลายหรือได้น้อย
ที่ตบมันบ่มหลายปีอันนี้บริจกที่ตบขึ้น
เครื่องดื่มอันนี้เนาะ
อันนี้อันนี้อันนี้ผู้ใด
พี่อันนี้อันนี้ลุง
น้อยย
แม่นบ่ลุง
แมนแมน
<laughs>
นายม ลุงลุงบ่มีป้าเลย
มงนี้นะแต่แม่นดูดผ้า
ลุง
เออลุงขาดป้า
ไปจนฮอดพุ้นซะเนาะ
ลุงขาดป้าเออ
เออเออลุงขาดป้า
มันเท่ไปหมดเลยนะป้า
แสดงว่า โสด
ลุงบ่มีป้านี่แสดงว่าโชดเนาะ
รถ ลุงขาด
หาหาเนื้อคู่ไปผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เด้อผู้ใดสนใจไปก็เด้อเพื่อนมีแล้วนี่ ดินมีแล้วนาก็มีแล้ว
งัวมีแล้วเหรอ
งัวก็มีแล้ว
ขาดได้ใช่
แบ้ก็มีแหละ ขาดแต่ป้า
ขาดขาดแต่ป้า <laughs> ขาดป้าผู้เดียว ผู้นี้บ่ได้ขาดดิผู้นี้
ขาดการ
อืมขาดคือกัน
ขาดคือการเพราะว่าคอย
ขาดไปทุกอย่าง
คือว่าคอยแท้
ขาดไปทุกอย่าง
ตอนนี้ขึ้นมาบ้านพอ เมืองอัชพรแขวงสะหวันนะเขตบ้านนาปอด ใครอยากก็ตามขึ้นมาเด้อใครอยากเด้อ แนวแก้ข้าวก็มีซื้อมาไว้เลย
ยามฝนน้ำก็สิไหลไปนี่เนาะ
แนวแก้ข้าวกัน
ต่อถ้าเลยเนาะ
มายังเสเดือน
มาหลินหน้า
ดินหน้าไผ
มากินปลามาหลินหน้าลุง
นาลุงอยู่ไส
อยู่บ้านนาปอด
เมืองไง
อาจจะพร
แขงไง
แขวงสะหวันนะเขต
ให้มาเบิ่งหยังเกาะเจ้าให้มาเบิ่งหยังเกาะเจ้าเดือนบอกให้มาเบิ่งน้ำสร้าง
เบิ่งน้ำสางเนาะ
เราว่าหลายปีเลยบ่แห้งจะเทื่อน้ำสร้างน้อยนี่ อันน่ะ
นี่แหละไปตะกินซับ โอ้
เพิ่นก็ยังกินอยู่ได้ซุมื้อนี่กะ
โอ้เลิกอยู่เลยพี่น้องเลย เลิกอยู่เลิกอยู่
นี่นะสาวเดือนเราก็เอาขึ้นมาตักขึ้นมานี่เราก็สิตักขึ้นมาว่ะ
เด้ น้อง
ทั้งกินทั้งอาบนี่
เด้น้องนี่น้อง
น้องนี่ก็เพิ่นว่าเลิกเพิ่นว่าท่วมคอผู้เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าท่วมมาดีบ่น่ะ
สีป้อมอธิบายใบนี้นะ ใบนี้
ใบยังไงนะ
เป็นใบ
ใบยังก็ผู้ไทยล้วน
เขาท่าคือมาถามตอนนี้เนาะเดี๋ยวสิอธิบายให้เพิ่นฟังก็ว่าเบอร์นี้เป็นเป็นต้นเลยพี่น้องไอ้นี่ต้นนี้นะ
เอาหนาแล้วนี่
ๆใบยังนี่
อันนี้เป็นต้นเอิ้นว่าต้นนั่น ต้นอะไรวะ
เบอร์ขี้เล็ก
บ่ เออใบขี้กะเออ
ใบขี้กะ
ใบขี้กะเบอร์ขี้กะนี่นะพี่น้องเอ้ยเวลาเพราะเราเป็นขี้กะเป็นขั้นเป็นขี้เฮิร์นแบบบางคนมักเป็นแถวข้อแข้งดำดำแถวข้อแข้งอ่ะ
นี่แหละ แล้ว
ตำตำให้มันหมุนแล้วก็มาท่าใส่พี่น้องท่าท่าถ้าเรา
ถ้าถ้าใส่มองได้ในท่านี่
อาบน้ำแล้วละท่าอาบน้ำแล้วละท่านี่น้ำฮ้อนนี่ให้ให้มักขั้นละเวลาเหืออ้อมันเป็นแบคทีเรียเขาเอิ้นเนาะแล้วก็ตำตัวนี้ท่าเสื้อขี้กะแล้วก็ขี้เหิน
ถือว่าดีเนาะ
แก้ดีเออท่าเป็นประจำมันจะเกลี้ยงไป
คันว่าบ่เป็นนี่ก็ท่าได้บ่
มันจะ ถ้าเป็นยาซิมาโลซันตัวนี้มีส่วนประกอบคือกัน
เออ
โอเคเนาะ
ถือว่ากันแดดก็ได้เนาะ
ที่ว่ารถกับเจ้าปีนบ้านซื่อนี่ก็ย้อนว่าคันทางหน้าคันขี้กะคันทางหลังกันที่แต่เก๋าดิ
<laughs> เพิ่นนี่นี่นี่
ไปกิน
อ่ะเพิ่นบิกินี่เนาะเพิ่นใส่บิกินี่ทางง่ายเพิ่นนี่ก็ลงหนอง
ป้าถั่วหัว
เพิ่นตอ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 นสิมาแต่ตอนสิมาแต่บ้านเพิ่นว่าน้ำอ่ะท่วมคอว่ะ นี่นะท่วมคอลีน้ำนะ
คอยังคอแข็ง
คอแข็ง
ถั่วหัวยัง
ท่วมหัวหัวหัวเข่า
หัวเข้า ถั่วหัวเออถั่วหัวปลาตีน
<laughs> มัน <laughs>
ถั่วหัวปลาตีน
มาพร้อมสาวเดือนเนาะ ช่องช่องผู้ไทยล้วนๆเพิ่นว่า
เบาบุไทยล้วน
บ่าวผู้ไทยล้วนๆ
ได้โฮมสองกับน้องเดือนแล้วก็ทั้งน้อง ล็อกกี้นี่เนาะน้องเดินทางมาจากเซโน อ่าเป็นขึ้นมาดินน้ำพอดีมาเวะน้องหนึ่งเลย
พอดีมาพ่อกันตอนนี้เนาะตอนนี้เนาะ
มาขอกันอยู่ตรงนี้บ้านนครบ้านนคร
โอ้กี่กล้องนี่กันทั้งที นี่ปลาคอ
รุ่นแล้วตัวหนึ่งปลาคอ
โอ้นี่นี่นี่
ปลาคอใหญ่
ปลาคอเยอะ ปลาคอเยอะ
คุ้มค่ายวันนี้
นี่แหละผู้นี้ได้นี่นะผู้ใช้บิกินี่นี่
มันมาน้ำบิกินี่นั่นแหละเอา
มาเนาะ
เพิ่นว่าคำคำบ่ได้คำบ่ได้ป้านี่ก็พูดแล้วสองโตพูดแล้วผู้
เจ๊งมัน
ผู้สองโตอยู่ผู้
เจ๊ง
ปลาคอตัวนั้นกับตัวอยู่ลุ่มตัวได้ใหญ่กว่ากัน
<laughs>
มันมีออกซี่ครับ
ถามพูดนะ
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวจะถามแล้วด้วยค่ะ
ย้ายย้ายป่านี่ย้ายป่าป่าป่านะป่าตองไป
เจ้าน่ะถามแล้ว
บ่
ถามถามผู้นี้
เส้นหนองง่ายเลย
นี่ปลาคอปลาคอตัวนี้กับปลาคอตัวนั้นตัวได้ใหญ่กว่ากัน
<laughs> ตัวเทิงวะ
โอ้ตัวนั้นใหญ่พุ่นพุ่น
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็บอกโอ้ชาวแขนเลย
พุ่นพุ่นตัวนั้น ตัวนั้นใหญ่กว่านะพุ่นพุ่นพุ่นใหญ่กว่านั่นนั่นนั่น
อันไหนซ้ำ
ลุยลุยลุยเดี๋ยวเอามา
เออเฮายามมันตายนะเฮามาเพื่อฮอดปุ๊บมันฮ้อน
หอยปังหอยปัง
หอยปังได้อีกแล้ว หน่วยที่สอง
หอยปังพี่น้องหอยปัง
หอยปังนี่
คอยนองประมาณนู่นใหญ่เลยประมาณเลย
หน่วยที่สองหอยปัง ใช่เลยหน่วยหนึ่ง
เสือกองนี่ ได้ได้นะ
หน่วยที่สอง
นู่นนู่นใหญ่ไปไปนองประมาณเหมือนนู่น
ไพ่
นี่
ใหญ่ครับ
ไพ่หมักหอยนี่
หมักเบิดเลย หอยแครงบ่มัก
<laughs>
ดังไพ่ก่อน
อืม ครับ
ซ้ำได้กี่นี่
เออเออ
โอ้ ซ้ำเคน
ถ้ารุ่นรุ่นนำกันว่าสิได้บ่หรือบ่ได้เนาะตัวนี้เนาะ อ้ายเพิ่นว่าปลาคอใหญ่ว่าสำแขนนี่เอาถ้ารุ่นนำกันเบิ่ง
ตัวเทิงหรือตัวลุ่ม
จักตัวเทิงตัวหลุมมันจะคือกัน
ถามมาดูค่ะเอื้อนถามมาดู
ตัวเทิงหรือตัวหลุม
ตัวเทิงมันตาเดียว
<laughs>
ตัวลุ่มมันสองไอ้ตัวลุ่มสองตา
เดชิลงกันวะนี่
เตรียมสิลงแล้วตอนนั้นตัวนี้เนาะ
เออ เดี๋ยวไปลงต้องที่ต้มกันไฟ
อ้าวนี่ปิดใบอันนี้ถ่ายแน่ปิดใบขี้ไก่ขี้เหือนนี่
จักรจันทร์ปิดบ่ได้
ชื่อชื่อใบนี่ชื่อได้ไหน
ใบขี้เล็ก
โมเมนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีขี้ไก่ขี้เหือนเหรอ
ครับ
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
เดี๋ยวเอาตัวมาคุยให้อายม
ป้าเม็ดความนะผู้
อ๋อใหญ่เลย
สำแขนนะลิ
ใหญ่กว่านี้อีกแต่นั้นนะ มา
นั่น
ฮับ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 ดู
โอ้มาแล้วนี่จับรุ่นขึ้น เผาเลยตัวนี้เอาเกลือลงมานี่
อืม
ปิ้ง
เน้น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 ป้า พอดีกำหุบเนาะ
จับหุ้ม ผู้ดีเสียบตรงนี้
ว่านะนึกว่าสองตัวยังเทิงนะ
สาย
นี่
มันวาดบ่ได้ได้นั่นน่ะ
นี่ก็สวยง่ายนะ
ตอนนี้ครับกำลังดังไพ่ถ่าเนาะจุเขาอ้ายเพิ่นลงเขาก็เลยดังไพ่เขาเกียมครัว ประสูตร มาลายอยู่นี่น่ะ น้องกัด ท่วมหัวเพิ่นว่า
ระวังระวังจับปลาคอ
โอ้เป็นขอดเลยนะ
อ๋อเลย
ไปใกล้ๆแม่เดือน
เห็นเห็นนี่
เฮ้ยมาแล้วปลายังนี่ ปลาสูตร นะปลาสูตร
ระวังเด้อว่าแต่ปลาคอเด้อ
ปลาสูตร ปลาอีสูตร
ใช่ สูตรอะไร
อีสูตรเด้ดำๆนี่
อืม
ปลาสูตรเลย ตอนนี้ก็ล่าแต้มได้หลายตัวเลยเนาะตัวนี้เนาะนี่นะ
อืมอืม
มีปลาคอพร้อม
มันมืดทางนี้
อย่าไล่ไปแล้วตอนนี้ก็
มันมืดทางนี้ อืม
งานจะนำเหล่าเลย ลุกแล้วบาดเลย ล้างหอยก่อน หอยปังนะพี่น้องเรานี่เนาะ อ๋อตัวนี้
อืม ปลาคอใหญ่ อืมทางนั้นก็ถืออีกเลย
เออใหญ่อยู่พวก
โอ้ตัวใหญ่นี่
ปอใหญ่หักเลยโอ้พี่
นั้นแหละนะตัวนั้นแหละ
ปอโตปอโตหักอะไรตัวนี้
นั้นแหละนะตัวนั้นแหละนะ
นี่นี่นี่
หนองใหญ่ดิ
แล้วเบิ่งคนน่ะ
ได้ละ
นี่
ได้แล้วบอก ยักถึง
ปลาคอหลายๆเนาะน้อง
เร็ว
น้อง
ตัวตีนเห่แล้วนี่
จ่าเดือน
ตีนเห่ที่จอม
ปลาคอใหญ่มาอีกแล้ว
โอ้โห
มาทางนี้ดู
ทางโน้นนี้เยอะออกเลย
ปลาคอใหญ่สองแล้ว
ไฟกำลังลุกไฟก็ได้ ป้า
มันเห็นหนองได้เองน่ะ
ได้หลายตัวแล้ว
นั่นนะ
มันบ่แม่นหนอง หม้อขังป่าปะ หม้อข้างป่าไว้ซื่อๆนี่นะ
หมอข้างปลาโมเมนนอง
ที่เหลือกคนเนาะน้อยๆหนึ่งปลากรายหนึ่ง
นี่
หมอที่ต้มปลา
ยังขาดเคียงเลย
หมอที่ต้มปลาป้าได้หลายเติบได้นี่ โอ้ บรรยากาศลมเย็นห้วยห้วย
ซอยหมองนี้พ่อป่ะน้ำไหลลงพี่น้อง
เอาลงนั่งหัวชิเคอนี่
เคียงนี่กับพันปีละเคียงนี่ก็ได้
อันนี้ใบมะขามอันนี้พี่น้องป้ามือกระดำมือไม่ครัวกันเลย อืม
เดี๋ยวเทป่านี่จะถ่าย
พอคั่วนะ
ป่าโอ้มันป่าเนาะ
ถอกไหม
เอาไปเนาะ
ถอกกระบอกไป
เอาไปเนาะ
มีถอกไว้เนี่ย เออมันคือเลยแหละถ่ายเชิญดิ
ผัก
ปาด
ต้ม อืมอืมไหลไปแล้ว
ยืดไปเลยบัวไปบัวไป
เก็บเก็บ
เรื่องอารามงามแท้นี่ กินอยู่ป่าพี่น้องกินข้าวป่ามาเนี่ย
พูน หมอกับพดพังๆ
ปลาคอใหญ่ เอาละสมัยตะกี้เปิดเก้านี่แหละตักสมัยตะกี้แต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าก็ได้ ของโบราณดังเดิมเนี่ย
อีหยังไงนี่
ข้าว
บัวมะพร้าว
กระบวย
ไปเอาน้ำกันเด้อ
กระบวย
มะพร้าวแล้วก็เฮ็ดเป็นตะโกดอยู่เฮ็ดอีก
นี่
กระบวย
ตะกี้
น้อยนะ
มะพร้าว
ตะกี้ชิมีแต่นั่นนี่หมอเฮาก็คือเป็นอะไรนะ
หมอหมอคอมแล้ว
พูดไปตรงแถวมาตะเวนนะ
หมอคอมหมอคอม
สิเป็นบ่ได้นี่
ยังจะได้สิได้กินบัด อืม
อืม <laughs> ว่าเป็นตัวหัวนะกันละเว้าเด้อเด้อ มาเป็นโตเลยพี่น้อง ว้า
อืมโอ้ย
มาแล้ว เป็นย่างอ่ะนี่ พ่อบ่
เอกนี่ปลาค่อยใหญ่เอา
เอาอีกตัวหนึ่ง
จิก
เธอไม่ได้ลงหม้อกับมันจะไปอวยทำไม
<laughs> มันดิ้นนะ
คักเลยละเอียดเราชวนเห็ดมาเนี่ยเป็นโตรถแล้ววะ
เป็นตัวพอดีจิกอัน
แม่นแม่นแม่น
จำอันแจวสมเลย
ถือความแล้ว วาซาบิ
อืม เนี่ยพี่น้องนะอันนี้ปลาเค็งนะ
มีหางมันส้มแถวใกล้
นะ
ปลาเค็งหน้านะ
บ่เก่งนะ
ปลาเค็งหน้าอันนี้อันนี้ปลาคอนะ
ปลาขาวปลาขาวนะเฮ้ย
ตะข้อ
อ่า
ปลาขาวซอเก็ตแล้วซอยซอยซอยแล้วก็
ปลาคอกับปลาเค็ง อันเพลงที่เขา
ไปต้อยข้าวมันส้มใส่แล้วก็หางมันส้มใส่แล้วก็
เขาเขาล่ำเขาร้อนเขาเปรียบเทียบปลาคอกับปลาเค็งนะ
อันนั้น
<laughs>
ใช่ใช่
เพลงปลาคอจะเป็นผู้ชายเขาเปรียบนะปลาเค็งนะเป็นผู้หญิงเขาเปรียบดังนั้น
อืม
เฉลิมพลมาค่ำร้องกันได้
อืม
<laughs>
ปลาปลาขาวซอเก็ตแล้วก็ซอยซอยซอยหาหางมันส้มขูเสร็จแล้วก็
ปลาเค็ง ปลาปลาคอคิดฮอดปลาเค็งเลย
กินกับแจ่ววาซาบิ
แม่นเลย
ครับ
มาบาดเด ขอในจากน้ำหนึ่ง
เฮ้ยเสียงยังดังอีอีนะ
โอ้ย
เสียงหอยนะ
หอย
<laughs> พูด
อ่าไปแล้วมันมัน
โอ้
มันฮ้อนได้นะ
มันฮ้อนยังมันโดยเลย
มันเปียกล้างเงือกมันเอ
บ่
โดยโดยโดยอยู่
อมันล้างที่ตรงมันเงือก
มันเจ็บบ่
เนื้อไฟ มันเจ็บ
ปากมันไม่อ้าตัว
บ่เห็นคลิปกับเจ้าอุ้มหมาก้อนกองตุ้มเลย
เออนั่นแหละ
น่ะ หอยก็มีความรู้สึกเสียหน่อยเนาะ
เห็นบอลลงเฟซนะ
โอ้
เฮาบ่ฮู้ว่าบุญบ้านใดเดี๋ยวนี้หันเฮามื้อนั้นเฮาลืม
ถือไฟเนาะ
หอยถึกไฟห้องอะไรอะเด้โอ
อ้าว
ใช้พังบัง
้
อุ้มหมาตัวบักใหญ่นี่ไหมฟ้อนเฮาเสียงกองบึ้มบึ้มบึ้มอุ้มหมานี่ก็บ่ฮ้องบ่หยังเด้
อ่าไปเลย
โอ้คือในใจว่าหมานี่คือติดเจ้าของคักไปหมานี่ก็ได้ตัวบักใหญ่นี่ก็มา
เอาอีกแล้วตัวที่สอง พอไปดิ
อุ้มก็อุ้มคนนี่เนาะ
พอแล้วบัดนี้
เอาไว้ให้เล่าอะนะ
อุ้มจะกล้าบอกขามันจะกล้าใส่แอวนี่ฟ้อนเขาเสียงกองบึ้มบึ้มบึ้มอยู่หั่นล่ะ
เอากินบะไลเฮา ตัวซอยนี่
เออ หมากับฮ้องบ่เองบ่อังยังมาก็ได้ โอ้ป่าป่าตอกน้องนี้คือยังหลายกว่าอีก หอยนะ
โอ้หักเลยหอยนะ
เออเฮาเสแล้วเมื่อกี้เราไปตีมันเนาะ
ทาเกือ ทาหยังก็
ทาเก๋อทาเก๋อก้อน
ไทย
ถ้าว่าภาษาบ้านเขากะ ทาเกลือ
เราผู้ไทยชาเกลือชาเกลืออยู่นั่นแหละ
เรือ
ทาเกลือ
เกลือ มาพริก
หัวชีไข่ใช่ หัวชีเคอ
เอาผัดมะเพ็ด เอามาพริก
อืมคือชีไข่ว่ะ
ผู้ไทยบ่ได้คือกันแต่ละบาทนะ ทางชีโปนไปเรื่องนึง
อื มเน้นๆเลยพี่น้อง
ทางชีโปนของผู้ไทยบ่ดังอะนะ ว่าคุณตีกันเลย
ป้าโถ
อันนี้แหละเขาลงกันฮะ
คัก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 
หาลังเฮือนอยู่
นี่เนี่ยเราจะถงอย่างแล้วก็เชิญนี่นั่น
เออแม่นควมเรา
ธรรมชาติโล้น
คืออย่างนี้ใส่เบียร์เฮา
โอ้ยโถยผู้ผู้
ๆ
เนี่ยพ่อปะ
พร้อมมาเลย
อืมผักยังไงเนี่ย
เลยมา
ผักมะเกาะ
ไป
ใบมะเกาะ
ผู้ไทยล้วนๆ
เบอร์เบอร์ก็ใบมะกอก
เบอร์มะกอก
โอ้น้ำเย็นอยู่พี่สิเราหาน้ำ
เขาก็เว่าบ่อยากเป็นไปไหนเนาะเฮียนเว่าเอา
นี่ก็ก็มะกอกเนี่ยใบมัน
มาดิก็มากอกใบที่เอามากินนะ
หลายๆนะ
ตายได้ไหม
เด้โกมะกอกอะ
ที่ห่อใบมากินนี่
แม่นบ่นี่ วิว
เดือนนี้โมพาได้พันหนึ่ง พันปลายนั่นหนึ่ง เงินสองนึงเงินสองยูทูบนึง
คักแล้วมันกินก้อยปลาได้กินหลายเมนู มา
ก็ถือให้
กินเบียร์ก่อน
เกาะ
อยู่บ้านทำมันหายากเนาะ บ้านเขาอะบ่แม่นบ้านเฮา นี่
มันยากตลาด
แต่เราอยากเลย
ใช่ใบมัน
กินแบบ
ที่พูดพอ
เอาหมวกไปเหี่ยดำๆทั้งหลังนะ
ครับ
เด้
ว่ากี่ควายนี่ก็ได้
<laughs>
งัว
ขิงว่ะ
พอดีปีนึงเนาะมาเกาะเนาะ ถูกเนาะ
ให้ลุงชิมก่อนลุง
นะกินขักแค่นั้น
อืม
อืม
คักคัก
คักบ่
บรรยากาศวันนี้มันเลยยากเลยตบไปให้เดี๋ยวนี้
น้ำมา
อ่ะไข่นี่นะไข่นี่ อืม
บ้านนั้นเลย
มันขึ้นมันเสียติบเข้าอยู่อ่ะ
หอมมึงดูเฮ้ย
แห่งคักแล้วติเขา
ให้เลย
เออต้องให้เลย
เขาไทยเขาไทยแห่งคักแล้ว
นะกินบ้าง
อันนี้กระทางอ้ายเพิ่นเอาให้น้อยเนาะปิ้งปลาเนาะเพิ่นว่า
เออมาเลยซะ
หอมปิ้งใส่ไหม
คือใจดีนะจ๊ะ ผู้สาวเจ้าแหล้ว โมเมนว่าว่านัดกัน อย่าว่าอยู่ไกลเมียนัดกันมาออกมาทงนะเออโมเมน
อ๋อลูกอันนี้ หลาน
หลานบ่
กินข้าวเด้อ
มาเด้อเข้าเด้อ
กินข้าวมาไหม
ใช่ปลาคอเอาได้ปลาคอใหญ่ กินแบบธรรมชาติเลยผู้
มันจนเปื่อยฮะต้ม
อ่ะ
โอ้เสเมื่อ
สอง
ทงไห้ทงหน้า
กี้นี่เด้
ทำนี้ได้พอดีกินได้
พุ่นกันเลย
ปลาคอมันแน่นได้กินปลาคอได้
พอดี
พอพี่น้องใส่ปลาคอ ตับหวานนี่นี่ตับหวานนี่ อันนะเด้อเอากับวาซาบิ
เออใส่ปลาคอนะพี่น้องนะ
นะ
อันนี้แหละหัวของแท้ของแท้แท้ว่านะ
อืม ของแท้
อืม
ของแท้แท้วะ
หาบรรยากาศกินอย่างเงี้ย
อันนี้ก้อยปลาบ่
พัน
พันใช่บ่อืม
อันนะหมดสมกันยังไตอยู่นี่นะ
บ่ เฮ็ดอะไรกินเฮ็ดแบบใดสอนดู
อันหนึ่งเขาก็ซอยตัวซอกเก็ตแล้วก็ซอย
บ่ พันแบบใดกินนะ
พันนะบ่
อืมเฮ็ดแบบใด
เย่นี่นี่เอาเอาเอาเบอร์มาเกาะนี่นี่นี่
เบอร์มาก็
พันพันห่อ
นี่
เฮา
ห่อ
พันห่อนี่
เฮาฮุบใส่ใบมะกอกแบบนี้บัดแล้วเฮาจำจำแจ่วเนาะ
เฮ็ดอะไรต่อไปเด้
เฮ็ดอะไรอืม
จำแจ่วนี่เฮาก็
จำเจียเฮ็ดอะไรลุงบ่นี่
เอาเฮาปะนะ
เจ้าสักจาม เจ้าสักจามก็ไม่
เอาปะบัดแล้วเฮาก็ย่ำ
เบอร์มาก็ห่อแล้วก็พันเฮา
ย่ำแล้วจังเกิน
แต่ว่าพักเฮาบ่ได้ครบมันมีแต่ยอดมาก็นะกิน
เดี๋ยวเราจะกลืนดิ
ยามเลยจะคืน
ธรรมชาติ เฮาบ่มีผักหอมลาบบ่มีอันนั้นเลยซื่อๆบ่มีผักหอมป้อมอ่ะ
อืม เบิ่งครับ
อืมคักแท้ว่ะ
เบิ่งคนกินตัวนี้คือว่าแซ่บแต่เบิ่งเอาไปเห็นคือไว้ก่อน
แล้วว่าของแท้แท้วะแล้วว่ะ
นี่
พูดกินไปพี่พี่น้ำหมอข้าหมอปู ปลาโถ
อืมเอาเขาปาดปาดแล้วก็ยำ ยำแล้วก็จะกลืน
อืม
ก็อยู่พักคืนนู่นเลย
เออ
บ่บ่
คืนนู่นหมดแล้ว
บ่เคยกินข้าวหม้อก็ได้กินมานี้
อืม
เด็กกินมันนี่แหละ
มานี้ได้กินข้าวหม้อ
ดีเด้อที่เป็นเคย
มันบ่แม่นยังดอกเพราะว่า
อยู่ไฮอยู่หน้าเนาะอยู่ทง
ถ้วยบ่พอ
อืม แก้ไขให้แน่ มีบ่ไข่
มันก็มีอะไรแล้ว มีไข่ในปลาตัวนี้แหละ
โอ้
อืม
เต็มท้องเลย
ปลาเผา
นี่กระเพาะปลาคอ
มันก็อด
อันนะ
นั่นเนาะอดจนเธอได้น้ำไหม้เพิ่นมันจะ
นี่นะ
ใบมึงดูฮะ
ไข่
นี่กินอยู่แล้วกันนี่
น้ำเก้ามันบ่ได้ไข่ใช่หรือเปล่า
ลอง
มันบอก
อืม
มึงดูฮะ
อืม ปลาตัวคมเนี่ยปะดิ
แบบกบอึ้งเลย
ลองชวงดู
ตัวก็มีลิ้นเลย
เอาบ่วงนะชวงมันห่อน
เอาจิจันมาแก้มนะ
เอาได้ปะ
<laughs> จักจั่นมาแก้ม แก้มเจียวชมนี่ดิป้อ
ไข่เลยนี่นี่
เฮ้ยอยู่กก
นี่ ถ้าเราไปก้อยฮะ
อืมคักคักคัก
ไป
ผมมีอยู่
ไข่
กินข้าวกับอิ่ม กินข้าวกับอิ่มนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิได้ขอตัวอ่าจบคลิปแล้วก็สิกลับเฮือนก่อนพี่น้องก็คือบางทีก็สิไปก้านแมงจีนายอีกเพราะว่าทาง ลุงเพิ่นไปชวนไปก้านแมงจีนายพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิได้ไปหรือบ่ เนี่ย สมมาภาคควรพี่น้อง กินข้าวสามัคคีแซ่บมื้อนี้ <laughs> กินตำทุ่งไร่ทุ่งนาตามป่าเลยพี่น้องเอ้ย นี่บรรยากาศ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อสบายดีสบายดีเด้อ